ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องถามก่อนเลยว่าใครที่แบบเฮลั่นบ้านบ้างครับ ตอนที่ Liverpool ได้จุดโทษจากการแฮนด์บอล นะผมและคนหนึ่งนะโอ้ my god มาก เพราะว่าตัวรูปเกมมันค่อนข้างที่จะอึดอัดมากเอ่อ Liverpool กดมาทั้งเกมเลยอะแล้วพอมันมันไม่ได้มันก็จะยิ่งแบบ กดดันลงไปเรื่อยๆกับเวลาที่มันค่อยๆหายไปหายไปอะไรเงี้ยพอมันมาเกิดจังหวะแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยคงจะเฮกันแบบสุดเสียงนะเพราะว่ามันเป็นโอกาสในการทำประตูชัย โดยเหตุการณ์นะครับก่อนที่ Liverpool จะได้จุดโทษในนาทีบาปเนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับในช่วงแบบตลอดทั้งเกมแหละมันมีความอึดอัดแล้วก็เจาะ Burnley ยังไงก็เจาะไม่เข้าในแมตช์นี้การโจมตีของ Liverpool เองจะเน้นไปที่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะสร้างโอกาสด้วยการไหลผ่านช่องก็คือเล่นบอลในภาคพื้นมากขึ้นอืมเรียกได้ว่าเป็นแบบต่อบอลกันแบบแปะหนึ่งแปะสองแปะสามเพื่อหาหาช่องหาเหลี่ยมในการแทงขึ้นไปแต่ว่า Burnley เองเขามาดีมากๆแล้วก็มีวินัยในเกมรับที่สูงมากๆจะเห็นได้ว่า Burnley เนี่ยมาแบบตั้งรับตั้งกำแพงแบบโดยตั้งใจเลยอะเพราะว่าตัวเลขในการแบบจบสกอร์การยิงประตูการเล่นเกมรุก Liverpool นี่คือกดอยู่ฝั่งเดียวเลยเป็นแนวทางที่มันชัดเจนของ Burnley มากๆและพวกเขาก็ทำได้ดีด้วยคราวนี้พอ Liverpool นะครับอาร์เนอ สล็อตเป็นโค้ชอีกหนึ่งคนนะที่คิดอะไรแล้วทำเลยทำเร็วมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างที่จะดีมาโดยตลอดนะสำหรับอาร์เนอ สล็อตนะครับในเกมนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นวิสัยทัศน์หรือว่าตัวตนของอาร์เนอ สล็อตเจนมากยิ่งขึ้นกับการถอดมิลอสเคอร์เคสออกตั้งแต่นาทีที่ สามสิบห้า ประมาณนี้นะครับก็คือก่อนหมดครึ่งแรกอาร์เนอ สล็อตเลือกที่จะถอดมิลอสเคอร์เคสออกเลยไม่แน่ใจว่ามีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีสิ่งที่ทำให้นึกไปได้ก็คือในในช่วงนั้นน่ะมิลอสเคอร์เคสมีใบเหลืองติดตัวใช่ไหมจากการไปพุ่งล้ม ในกรอบเขตโทษของ Burnley นะครับก็เลยทำให้เขาโดนกรรมการแจกใบเหลืองไปอีกส่วนหนึ่งที่อาร์เนอ สล็อตน่าจะมองเห็นก็คือสไตล์การเล่นของมิลอสเคอร์เคสเนี่ยถ้าสมมุติมีใบเหลืองมันติดตัวอยู่ใช่ไหมแบบแปะอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยโอกาสที่จะโดนเหลืองที่สองอ่ะค่อนข้างที่จะสูงมากๆเพราะว่า เคอร์เคสเองเนี่ยเป็นนักเตะมุทะลุดุดันนะทุ่มสุดตัวอะไรเงี้ยเออในการเข้าบอลซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นจังหวะที่เสี่ยงต่อการจะโดนใบแดงได้ อาร์เนอ สล็อตจึงเห็นอย่างนี้เขาก็เลยเปลี่ยนออกไปแล้วส่งแอนดรูโรเบอร์สันลงมาคราวนี้พอส่งแอนดรูโรเบอร์สันลงมาแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเกมทางฝั่งซ้ายเริ่มเริ่มที่จะมีมีสีสันมากขึ้นร็อบโบเนี่ยถึงแม้ว่าพละกำลังจะสู้มิลอสเคอร์เคสไม่ได้แต่ว่าในเรื่องวิสัยทัศน์ vision ในการเล่นฟุตบอลหรือว่าความครีเอทีฟในการทำประตูแบบสร้างโอกาสให้เพื่อนทำประตูอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะอยู่เหนือมิลอสเคอร์เคสอยู่เหมือนกันอาจจะด้วยประสบการณ์เรื่องอายุอะไรเงี้ยที่มากกว่ามันก็เลยทำให้ร็อบโบสามารถ ทำอะไรได้มากกว่ามิลอสเคอร์เคส จะเห็นได้ว่ามีจังหวะแบบ cross เข้าไป ในกรอบเขตโทษบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออในส่วนของเกมรับก็ก็ทรงๆเพราะว่า Burnley เขาก็ไม่ได้ไม่ได้จะบุกอะไรเราขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อาร์เน สล็อตมองเห็นแล้วก็เลือกที่จะเปลี่ยนเลยก็คือทางด้านของแบ็คขวาในตำแหน่งแบ็คขวาโดยในแมตช์นี้เนี่ยโดมินิก โซบอสไลก็ยังได้รับความไว้วางใจจากอาร์เน สล็อต ในการยืนเป็นแบ็คขวาจำเป็นให้กับทีมไปก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจอร์มี่ฟิมปงแล้วก็ ตัวคอนเนอร์แบดลีย์เองก็มีอาการบาดเจ็บซึ่งโซบอสไลก็สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีนะแต่ว่าในแมตช์นี้เนี่ยพอ มันจะต้อง เขาเรียกอะไรมันเจาะยากอะ skill หรือว่าศักยภาพที่โซบอสไลมีมันเลยถูกแบบกลบลงไปอาร์เน สล็อตจึงจึงเปลี่ยนเลยขยับโดมินิกโซบอสไลเข้าไปเล่นเป็นกองกลางในตำแหน่งที่เขาคุ้นเคยแล้วก็ส่งคอนเนอร์แบดลีย์ที่เป็นแบ็คขวาลงมาทำหน้าที่ตรงนั้นซึ่งมันทำให้รูปเกมของ Liverpool เนี่ยโอ้โหดูมีสีสันมากขึ้นเลยนะเออด้วยความที่มันเป็นแบ็คอาชีพนะแบดลีย์แล้วก็อาร์เน สล็อตยังได้เลือกส่งเจเรมี่ฟิมปงมาเล่นทางฝั่งขวาด้วยมันก็เลยทำให้มิติในเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ มากขึ้นนะไหนจะเฟเดริโก เคียซ่าเองที่อาร์เน สล็อตก็เลือกส่งลงมาก็มีจังหวะให้ได้แบบให้ได้ลุ้นอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะฟิมปงนะมันจะมีลูกหนึ่งนะครับที่เขาได้ยิงแบบจ่อๆเลยแต่ว่าก็ติดผู้เล่นของ Burnley ไม่เข้าไปนะก่อนที่อีกไม่กี่นาทีต่อมา นักเตะ Burnley จะทำแฮนด์บอล แล้วก็นำมาซึ่งจุดโทษในนาทีบาปแล้วโมซาร่าก็ซัดเข้าไปแบบเฉียบคมนะครับตรงเนี้ยประเด็นเนี้ยการยิงจุดโทษของซาร่ามันมันก็มีความแบบเผื่อใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสถิติล่าสุดหรือว่าถอยหลังไป ไม่ไกลเนี่ยคือโมซาร่าค่อนข้างที่จะพลาดได้บ่อยนะเมื่อได้รับโอกาสในการยิงจุดโทษ แล้ว การยิงจุดโทษลูกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ยิงจุดโทษแบบ ในระหว่างเกมอ่ะเออมันเป็นยิงจุดโทษในช่วงที่สุดท้ายของแมตช์นี้แล้วก็คือเป็นจังหวะในการตัดสินแล้วว่าว่าใครจะแพ้หรือจะชนะ ซึ่งโมซาร่าเองก็คงต้องแบกรับมากพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าหากบางโมไม่มั่นใจเนี่ยลูกนี้อาจจะยิงออกก็ได้แต่ว่าด้วยความเป็นคิงโมซาร่าครับเขาก็ซัดเข้าไปอย่างสวยงามแล้วก็พา Liverpool เก็บสามแต้มในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าในอนาคตเนี่ย Liverpool จะมีลูกมหัศจรรย์หรือจังหวะมหัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าครับซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายแมตช์เลยแหละเพราะฉะนั้นยินดีกับแฟน Liverpool ด้วยนะครับ